ชีวิตของคุณพิมพา พรศิริค่ะ เรียกได้ว่าอัลบั้มผลงานที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าสำหรับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่ายอดขายเกินล้านตลับค่ะ ที่ผ่านมาตอนนั้นฉายแสงสง่างามจารึกชื่อในทำเนียบนักร้องดังล้านตลับไปเลย อายุเพียงแค่ 17 ปีก่อนหน้าชีวิตพลิกผันตัดสินใจขายบ้านในย่านจรัสสนิทวงศ์สำหรับเจ้าตัวโบกมือลาไปอยู่บ้านเกิดแล้วค่ะ นั่นก็คือจังหวัดชัยภูมิ ทุกวันนี้กินนอนอยู่ที่ทุ่งนาเลย บ้านเป็นบ้านแบบธรรมชาติแถวนี้คนไม่ค่อยสร้างบ้านกันค่ะ อยู่ด้วยการใช้พลังแสงอาทิตย์ กินข้าวก็กินธรรมดา หุงด้วยไม้ หุงแบบนี้เนี่ยมันหอม ต้นไผ่แถวนี้มันแห้งทิ้งไปไม่เกิดประโยชน์ เราก็นำมาใช้ประโยชน์ ข้างบ้านมีบ่อน้ำทำนา มีข้าวกิน ปลูกพริกมะเขือมะนาว มีหลายอย่างไม่ต้องซื้อ เราก็อยู่ในทุกวันนี้ได้นะทำให้เราเองเนี่ยไม่เป็นคนคิดมากด้วยการอยู่กับธรรมชาติทำให้เราเข้าใจชีวิต เราจะอยู่กับมันได้อย่างไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องระยะระวังสถานการณ์อะไรทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากเดิมอาจจะเคยสุขสบาย แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงที่มันลงตัว อยู่ตรงนี้แล้วมันสงบดีค่ะ คนเรานานาจิตตังคิดไม่เหมือนกัน คำพูดก็แค่ลมปาก เขาไม่ได้มาสัมผัสเรา ภาพมันออกไปก็เป็นจินตนาการ108ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เธอเองเนี่ยหาความสุขให้กับตัวเองเจออย่างแท้จริงแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอค่ะ